อ้าว ไปเซอรุด ไปเซอ
ไปหาเลาะตลาดเมืองชนนี่แหละ
ส่งผม ปัดให้เบิ่งแน่ ส่งผมนะ ว้าว เกิบ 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 เกิบกับเกิบใหม่ เอา ขึ้น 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 จะรุดเพิ่น ไปแล้ว เอา มนต์ป่ามนต์ดงเฮา เอา ไปเลย ไปเลย ว้าว ไปแล้ว บักตวนไปแล้ว น้องบักรุด บักตวนไปแล้ว รถเป็นเพื่อเลยอีแหละรุด
มัน
อ้าว ฮอดในเมืองแล้ววะนี่
ยังใกล้สิฮอด
อ้าว ตายแท้ๆ เลย จูงแล้วเนาะ แหม เอา ไป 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 จูงรถ จูงรถ
น้ำมันมึน
นี่ <laughs> โอ้ มาฮอดแล้วบ่นี่นะ
ฮะ
มาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้ว
อ้าว ฮอดตลาดเมืองชนแล้ว
ได้ยัง ได้ยัง
ได้เพิ่นเลยเด้
ปั้น
น้ำปั้น เดี๋ยว
ตีน
<laughs> เหยียบตีน มึงก็มีเกรงใจเกิบไหมแล้วกับตีนเลย
เจ้าแหละ
มันสิหลุดนำบักหลุดนี่แหละ
<laughs>
ป้าโถ ผู้สาวมาฮอดเฮือนฮอดหังเนาะ เออ จะน้อยก่อน ป้า ไปหาผู้บ่าว ไปหาผู้สาว ผู้ไล่นำปิด เอา ปิด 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 อาสิมาปิดแล้ว